สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพามาเที่ยวกันที่ Centara Azure Pattaya นะครับโอ้โรงแรมนี้นะครับเป็น โรงแรมค่อนข้างเปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ มีอาคารตัวโรงแรมนะครับมีหนึ่งอาคารนะครับ ก็เราก็ได้พักห้อง ชั้นที่แปดนะครับ ระหว่างที่พักอยู่เนี่ยครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเขามา renovate ของอาคารด้วยนะครับ
โอ้
อ่า มาดูห้องกันดิ
โห เตียงเขาแบบ
เสียงเข้าแบบอะไร
ฟูมากเหมือนสลามเลย
เฮ้ยจะลามันเหนียวนะ
ไม่แต่อันนี้มันฟูเหมือนสลามแบบก้อนเมฆเลยแบบ
อืม นี่ไหม
นิ่มแต่หนามกับห้องนี้
อืม
อันนี้จะเป็นห้อง โอ้สวยนะ
อืม มีข้างล่างติดด้วยโมเสกนะครับเนี่ย อืมเป็นกระเบื้องโมเสกเห็นไหม
ใช่
อืม
สวยมาก
อืม อันนี้เป็น shower
โอเค แล้วก็ก็จะเป็น
ห้องน้ำแล้วก็มีห้องส้วมแยกกัน
ห้องนี้
ใช่ไหม อืม นี่ห้องส้วมมีที่ฉีดตูดด้วย นะแต่ห้องน้ำมันจะเล็กๆไปหน่อยเนาะ
ดูสิ ตรงนี้เขาจะไม่ได้แบบสอบๆแบบนี้นะ
เหรอไม่ซอฟเหรอ
ใช่ จริงๆทุกโรงแรมต้องซอฟนะ
อ๋อแล้วเขาเอา
ตรงนี้
อ่างล้างหน้าไว้ตรงข้างนอกใช่ไหม อืม
อืมนายกระจกโหทุกคนคะกระจกใหญ่มาก
นี่กระจกใหญ่ไหมใหญ่จริงเลย นี่เมื่อกี้เราเดินประตูออกตรงนู้นมาเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็น อ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้านี่ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นห้องส้วมแล้วก็ห้อง
โอ้ยทุกคนคะ
shower เวียนมาตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนอ่ะแม่จ๋านอนซะแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทีวีนี่ อ่าแล้วก็มีที่นั่งเคาน์เตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เสียบปลั๊กนะนี่ อุ้ย อ่าก็จะมีปลั๊กให้เสียบ แล้วก็มีพวก โอ้โห เต็มไปหมดเลยดูสิ โอ้โห
อืม
สระว่ายน้ำนะครับดู
ทุกคนคะดูนี่สิคะเอ่อสไลเดอร์ที่อื้อหือเสียวเวอร์
อ่าดูสไลเดอร์สิ สไลเดอร์มีสองอันนะ อืม ป๋าไม่กล้าลงอ่ะ พี่ต้ากล้าลงไหม
ไม่กล้า
เออ
ทำได้แบบเร็วๆริต้าคิดว่าริต้าน่าจะไปถึงแล้วนะ
ว่ายจากไหนนะ
ตรงนู้นอะตรงนู้นเลยนะ
มุมนู้นเลย
แล้วก็ไปถึงตรงนี้
เฮ้ยจะได้เหรอ
ริต้าจะลองดู
มันไกลเหมือนกันนะ
เออ
ถ้าได้นี้ถือว่าเก่งมากเลยนะเนี่ย
ถ้า แต่ถ้าสมมติว่าริต้าว่ายจากสไลเดอร์ไปอันเนี้ยไปถึง จุดก็เส้นอันเนี้ย
เออ
ก็ไกลแล้วนะ
อืม
ริต้าจะลองดูฟรีสไตล์
อ่ะลองดู เออ
แต่แต่แต่ริต้าจะว่ายไม่เร็วนะ
อ่า
แต่ริต้าก็ลองว่ายเร็วๆก็ได้นะ
เออ
แต่ถ้าไม่ไหวก็หยุดไม่ต้องฝืน
โอเค ภายในตัวโรงแรมเองครับก็จะเป็นอาคารเดี่ยวนะครับแล้วก็จะมีอาคารคู่นะครับที่เป็นขอบขนานข้างกับสระว่ายน้ำก็จะเป็น service apartment นะครับ แล้วภายในห้องพักเองนะครับก็มีการตกแต่ง สไตล์ modern ทันสมัยนะครับมีการเอาตัวโมเสกที่เป็น metallica นะครับเป็น metallic นี่นะครับเข้ามาตกแต่งด้วย ภายในห้องนะครับก็มีการทำปรับปรุงระบบเรื่องของไฟฟ้านะครับให้เป็นระบบแบบสัมผัสนะครับก็ ให้เกิดความสะดวกสบายในการใช้งานเพิ่มมากขึ้นนะครับในห้องน้ำนี่ครับเห็นไหมครับ เป็นโมเสกทั้งหมดทั้งผนังเลยนะครับผมคิดไม่ออกเลยถ้าทำความสะอาดจะยากขนาดไหนนะครับนี่ ส่วนตัวประตูนะครับใช้ระบบเป็นคีย์การ์ดนะครับในการเปิดปิดนะครับแล้วก็ระบบสัมผัสนะครับในการเปิดปิดไฟนะครับ ห้องน้ำเองนะครับก็มีชุด เครื่องอาบน้ำมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ข้างนอกนะครับบริเวณทางเดินก็มีการตกแต่งไฟนะครับให้เปรียบเสมือนอยู่ในใต้น้ำเลย ส่วนสระว่ายน้ำเองนะครับก็เป็นสระว่ายน้ำที่ใช้ร่วมกันกับโรงแรมเซ็นทรัลอเวนิวนะครับ โอ้ สระว่ายน้ำใหญ่ไหมคะ ตอนนี้ต้าไม่ไม่เล่นอ่ะ
เจ็บ
เจ็บอะไรอ่ะ
เจ็บแขน
เจ็บขา อดเล่นเลย มาถึงจุดไฮไลท์ของโรงแรมนะครับก็จะเป็นส่วนของร้านอาหารนะครับหรือว่าสถานที่รับประทานอาหารนะครับจะมีเป็นอควาเรียมเล็กๆนะครับสามารถที่จะนั่งชมปลานะครับที่อยู่ในอควาเรียมได้นะครับ ที่บอกนะครับโรงแรมนี้นะครับก็เป็นโรงแรมที่ใช้สระว่ายน้ำร่วมกับเซ็นทาร่าอเวนิวนะครับซึ่งเป็นโรงแรมที่ติดใกล้ๆกันเลยนะครับฉะนั้นแล้วก็จะมีส่วนบางส่วนนะครับที่เป็น Facility ที่ต้องใช้ร่วมกันกับโรงแรมเซ็นทาร่าอเวนิวนะครับ ผมมาช่วงที่เป็นช่วงของการปรับปรุงพื้นที่หน้าโรงแรมนะครับ ก็จะมีการเทพื้นนะครับ ถนนทำถนนใหม่หน้าโรงแรมก็เกิดตะกุกตะกักเล็กน้อยนะครับ มีการจอดรถได้ไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะครับ แต่คิดว่าหลังจากนี้นะครับ หลังจากปรับปรุงแล้วก็น่าจะเป็นสถานที่ที่น่าจะมาพักนะครับ เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองพัทยาเลยนะครับ ถ้าท่านไหนมานะครับ ก็อย่าลืมลงพักที่โรงแรม Centara Azure ได้เลยนะครับ นี่ ตอนนี้เมื่อกี้เราก็ออกจากโรงแรมแล้วนะ แล้วเราก็มาเที่ยวที่พัทยา แล้วนี่คือวิวที่เรามาดู โห วิวนี้ไปเกาะล้านใช่ไหมคะริต้า
ใช่
นี่ แล้วก็ป๊าก็เห็นตึกร้าง นี่นี่นี่คือตึกร้าง เนี่ยตึกร้าง นี่
อันนี้นะ
ใช่ที่เขาบอกว่าให้รื้อถอนออกนะ เออ นี่
ตอนแรกเขาเป็นอะไร
เป็นโรงแรมมันแหละ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จไง
แล้วเขาคิดว่าเหนื่อยแล้วใช่ไหม
ใช่เขาเหนื่อยเขาเหนื่อยไงเขาเลยต้อง
เขาเหนื่อย เขาสวย
ใช่ แล้วฉากข้างหลังเราเป็นอะไรริต้าเปิดให้ดูหน่อย ฉากแล้วหลังไปนี่ ป้ายว่า พัทยา นี่ โอ้โห นี่ โอ้ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นแหลมบาลีไฮนะ เขาเรียกว่าแหลมบาลีไฮ เราก็จะมีรถที่จะมาจอดตรงนี้เยอะแยะเลย เห็นตรงนี้ไหมครับ รถจอดเพื่อที่จะไป ไปไหนรู้ไหม ไปเกาะอะไร
ร้าน
ถูกต้องไปเกาะล้านหรือว่าเกาะสิบแสนนั่นเอง สิบแสนก็คือล้านหนึ่งนะ นี่ แล้วเขาก็จะนั่งเดินตรงนั้นนะครับ เดินขึ้นไป เดินตรงสะพานปึ๊บ แล้วก็ไปขึ้นเรือนะครับ แล้วก็จะมีเรือไปที่เกาะล้านนะ เกาะล้านอยู่ตรงนู้นเลย ตรงนู้น ไกลนู่นนั่งเรือประมาณสักสี่สิบนาที ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทก็ประมาณสักยี่สิบนาทีได้นะ แต่ถ้าเป็นเรือธรรมดาเนี่ย มันจะแบบ มันจะแบบเมาอ่ะ มันจะอ้วกอ่ะ ป๊าเคยนั่งแล้วป๊าจะอ้วกเลย
เหรอ
เออ ป๊าเลยคิดว่าถ้าเกิดว่าใครจะไปนะ ถ้าไปเรือธรรมดาก็ระมัดระวังว่าใครเมาแล้วก็กินยาเมาไปก่อน แต่ถ้าเกิดสปีดโบ๊ทก็จะแพงหน่อย ไปกลับคนละสามร้อยมั้ง ป๊าไม่แน่ใจนะ ต้องดูอีกทีนึงว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะมีเห็นไกลๆนู่นน่ะ นู่นนู้น นี่
สปีดสปีดโบ๊ทเหมือนคลิปที่เหมือนคลิปที่เราไปอันนั้นอะเอิมที่กับแขกกับแขกรับเชิญอะ
อ่าใช่กับป้าแตงไงใช่ไหม่
ตอนนั้นอะ ใช
เออป้าแตงแขกรับเชิญ
วัลภาศรีธรรมราชไง
เออวรภาศรีธรรมราชใครวะ <laughs> ใครวะ
อีต้าถ่ายรูปกัน
นี
ย่าขอถ่ายรูปให้กับ
่ อ่า แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูวิวบรรยากาศตรงป้ายพัทยา กี่ชั้นนะ เมื่อกี้ ฮะ
ห้าสิบชั้น
ห้าสิบชั้น ว่างขนาดนับ <laughs> นับตึกนี้เลยเหรอ ห้าสิบชั้น
อยากรู้ว่า
จริงเปล่า
อยากรู้ว่ากี่ชั้น
ริต้าลองนับดู แม่จะบอกว่าห้าสิบชั้นจริงไหม <laughs> แต่ปาก็ถามว่านับทำไม <laughs> ตาปาเพิ่งสังเกตเห็น เขามีนี้ด้วย นี่
เหมือนชมนี้เหรอ
นี่ เออ ระวังโทรศัพท์แม่จ๋าหล่นนะ เออ มันคืออะไรรู้ไหม
รักนี้ชั่วนิรันดร์
คือแบบ เออ เรามาอยู่ที่ป้าย The City City อย่างเดียวนะ ไม่มีคำว่าพัทยา และนี่ก็คือ City ของเรา อันนี้ก็คือพัทยาของเราครั้งนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ แล้วเราก็จะพาไปเที่ยวหลายๆที่ เราอัดคลิปวิดีโอมาให้ดูนะ อ่า โอเค อันนี้คืออะไร
เอาแป้งไง
ทาแป้ง อ่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย สองสาม
My City
ทีหนึ่ง
My City.